นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ BMW ได้จัดเต็มให้ลูกค้าที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของรถ BMW i8 Roadster ซึ่งทาง BMW ได้ให้ส่วนลดพิเศษถึง 300,000 บาท เฉพาะในงาน Motor Expo 2020 นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับ BSI Standard รับประกันตัวรถ 3 ปี ไม่จำกัดระยะทาง ฟรีค่าบำรุงรักษา BSI นาน 3 ปี หรือ 60,000 กิโลเมตร ราคาอย่างเป็นทางการนำเข้า CBU i8 Roadster 12,999,000 บาท ส่วนลด 300,000 บาท เหลือ 9,999,000 บาท สำหรับลูกค้าที่สนใจที่จะเลือกซื้อแพ็กเกจ เพิ่มบวกจากราคาข้างต้นดังต่อไปนี้ BSI Plus เพิ่ม BSI ฟรีค่าบำรุงรักษาเป็น 5 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร บวก 40,000 บาท Warranty Plus เพิ่มการรับประกันตัวรถเป็น 5 ปี ไม่จำกัดระยะทาง บวก 50,000 บาท BSI Ultimate เพิ่มทั้ง 2 อย่าง BSI ฟรีค่าบำรุงรักษา และการรับประกันตัวรถ บวก 90,000 บาท รายละเอียดคร่าวๆของตัวรถดังต่อไปนี้ ความยาว 4,689 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,982 มิลลิเมตร ความสูง 1,289 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,800 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดถึงพื้น 117 มิลลิเมตร ในส่วนด้านเครื่องยนต์ เครื่องเบนซิน B38 K15 BMW Twin Power Turbo 3 สูบ ขนาด 1.5 ลิตร 1,499 ซีซี Hyperjection Direct Injection พ่วงเทอร์โบกำลังสูงสุด 231 แรงม้าที่ 5,800 รอบถึง 6,000 รอบต่อนาที ร่วมทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้า Synchronous Electric Motor 2 ตัว ให้กำลังสูงสุด 142 แรงม้าที่ 4,800 รอบต่อนาที โดยมอเตอร์ไฟฟ้าตัวแรกทำงานประสานกับเครื่องยนต์ส่งกำลังขับเคลื่อนไปยังล้อคู่หน้า ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าตัวที่ 2 ทำหน้าที่ปั่นกระแสไฟฟ้ากลับเข้าสู่ไปยังแบตเตอรี่ รวมการทำงานของเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า จะได้กำลังสูงสุด 374 แรงม้าที่ 5,800 รอบต่อนาที แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 11.6 กิโลวัตต์ Core Capacity 34 AH ความจุถังน้ำมัน 30 ลิตร หรือเพิ่มเป็น 42 ลิตร ในส่วนของระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 2 สเต็ป ขับเคลื่อน 4 ล้อ โดยเครื่องยนต์ส่งกำลังลงล้อคู่หลัง และมอเตอร์ไฟฟ้าส่งกำลังลงล้อคู่หน้า ปล่อย CO2 ที่ 51 กรัมต่อกิโลเมตร